ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับโอ้ ยากหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยสิขัวหนูอยู่หน้าครับพี่น้องไปติดตามกัน นี่ เครื่องก็เรียบร้อยครับนะ นี่ ผักมีสี่ใบ เฮาก็สิได้ขึ้นขัวอันนี้ก็หอมบัว ผักอีตูไทยอันนี้ผักไส้กับใบมะกรูดกับมะเขือเอาไปติดตามพี่น้อง ขึ้นหม้อ เปิดแก๊ส น้ำปลาแดกผงชูรสลงไปแล้วนะครับ น้ำปลาแดกกับผงชูรสลงไปแล้ว เชี่ยร้อนเดือดครับขัวให้มันถึกกินไหมมอนแล้วครับจังอีหอม ไปติดตามน้องกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นไหมหมออย่างนี้นะครับหอม หอมเป็นตะไนเลยนี่ ถึกกินไหมหมอครับพี่น้อง นี่ขัวเลยครับบัดนี้ เมื่อเดียด เอาเดี๋ยวผมหยอดน้ำมันครับ เอาแนวสุกยากลงครับพี่น้องบัดนี้นี่ บักเขีย บักเขียสุกแล้วก็ถือว่าผ่านครับ เดี๋ยวหาลูกโดดหน่อยมาใส่อยู่กัน ขัวกินเที่ยงครับวันเสาร์ จะเผ็ดจะแซ่บก็อยู่หม่องลูกโดดนี่แหละครับพี่น้อง ครับผมถึงเวลาผักลงครับ ชิดน้ำให้มันเสด็จเสด็จจังน้อยครับผักลงเรียบร้อยครับ หอมนะครับแตะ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 ให้ผักยุบครับรอผักยุบ สุดยอดที่สุดแล้วครับ ขัวหนู แซ่บๆ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ห้ามลืมเป็นเด็ดขาด ผักใส่ครับผักใส่ มันออกขมอำลำ นี่ อย่าทิ้งไว้โดนนะครับมันสิขม คันต้มขมเอ้ยเอาทิ้งไว้โดนมันสิขมครับ นี่ คนเลยครับวันนี้ คนเลยเดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยครับ ให้มันออกรสขมนิดหน่อยครับขมอำลำคืออูเพีย เฮ้ยสุดยอดครับพี่น้อง แม่นขัวหนูบ้านเฮาบ่เนี่ยครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ขัวหนูบ้านเฮาเด้นี่ เดี๋ยวผมซิมให้เบิ่ง จักมืดบ่มืดบ่ โอ้ยบ่ต้องสืบครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า เอาแต่แค่นี้แหละครับ ไปหากินข้าวกันครับสวัสดีครับ